ป่ะเราเล่นกันก่อนดีกว่า เอาละครับก็วันนี้ มาอยู่ในรายการ JAGER N2 อดีต JAGER No 1ที่โดนแบนไปแล้วกูนี่กำหมัดเลยสัตว์ ตอนนี้เราก็มาเปิดตำนานใหม่กับไอ้เหี้ยเกม Minecraft ปัญญาอ่อนนะครับ แล้วก็ว่าจะมาเล่นกันไอ้5-6คนนะ แต่แม่งเหลือแค่2คนนะครับ แล้วก็ไอ้คนนึงแม่งโหลดเกมอยู่ แล้วแม่งเสียงสะท้อน กระเป๋าไอ้เจมส์กลับเข้ามาดิ
ยอม เออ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  มา
เสียงหายสะท้อนละ เมื่อกี้เป็นไรวะแม่ง
รอรอรอ
เออ
ตอนนี้กูกลับมาใช้หูฟังบลูทูธแทนเลยเนี่ย
นั่นน่ะเสียงหายสะท้อนละตอนแรกเสียงข่วยเลยไม่รู้แม่งสะท้อนหาอะไรไม่รู้ <coughs> ไม้อยู่ไหนวะ
อืม
โชคดีว่ะมาเกิดหมู่บ้านแต่ไม่เสือกไม่มีไม้เลย นี่มีแต่หาเนี่ย ไอตัวฟาร์มเหล็กเนี่ย
นั่นแหละนะ นั่นแหละนะฮะท่านผู้ชม มึง
<coughs> ทำไมกูยังแหลกอยู่วะ นี่7 Gen 2เลยนะเว้ยกูซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเพื่อการเล่น Minecraft เลยนะเว้ยทำไมกูยังแหลกอยู่ ถามจริง
มึงแพ้แล้วเว้ย มึงแพ้กูไง
ปรับชั้งสัก8 FPS สัก
โอ้เจอฐานแล้วด้วย
กูหายแหลกละ ก็ยังมีกระตุกอยู่แต่น้อยกว่าเดิม
มันแหลกเพราะมึงอัดหน้าจอเลย
ไม่ปกติไม่อ่านหน้าจอก็แหลกแล้วนะ
ลงมอดอะไรกันเนี่ยครับมันมีคำสั่งไปไม่รู้ด้วย
ฮะ
แปลกจัง
ก็เหมือนเดิมแหละกูแค่เพิ่มม็อบมานิดหน่อยแล้วก็ มีแค่นั้นแหละ ตอนแรกอะแม่งนึกว่าจะได้เพิ่มไอ้ The Man from the Fog แต่ไอ้เหมือนมอดอันแม่งมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ดิแบบจู่ๆแม่งมีสตีฟโผล่มาหลายตัวเลยเว้ย แถมแบบ
อ๋อ
คือมันอะ คือตอนที่แบบไอ้ The Man from the Fog โผล่มาจากเครียดทีฟกลัวกลายเป็น Survival เลยเว้ย
เออ โทษ
โอเค ทำไมกระตุกกว่าเดิมวะ มืดแล้ววะ
นั่นแหละนะฮะท่านผู้ชม
โอ้ฐานแม่งเยอะจัด
ขนาดกูอัดหน้าจอด้วยเสียงมึงยังไม่เพี้ยนเหลืออะไร
โอเคกลับไปหมู่บ้านไปนอน กลับมาค่อยนี่
ไปมากไม่รู้ว่ามอนจะเกิดตรงไหนนะฮะดูสิ
โอเคกูเห็น creeper
โอ้โห โคตรมืด
เฮีย creeper
มืดที่ไหนไม่มืดมามืดตรงไอ้ โอ้ยจะตายแล้ว
กูได้บ้านนอนละ
มีแต่
โอ้ยเฮีย
มีแต่ villager นอนนะไม่อยากรบกวนแต่กูก็ต้องรบกวนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย creeper อีนี้แม่งเลย
creeper
กูนอน shit โอ้ shit
โอ้เช็ดโอ้เช็ด โอ้เช็ดโอ้เช็ด
โอ้ shit
โอ้เช็ด
โอ้ shit
อุ้ยเฮีย
ตูมตายนะฮะ ส่วนซอมบี้
เออ
อยู่หน้าบ้านประตูนี้ อุ้ยเหี้ย ซอมบี้จากกรุง
โอ้ my god
ศรีฮะหัวหมวกกรุงศรีจัดเลย แล้วดูนะฮะว่ามันจะสู้ผมได้หรือเปล่า อ้าว2 รุม 1 นะกูหนีดิรอที่อะไรอ่ะ
เออ โอ้ยเฮียเละหมดเลย
อ้าว จะตายไหม มึงมาไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
ตายแล้วนะฮะซอมบี้ กระจอกมาก
ตีแรงวะ
เย่ นอนแล้วนะฮะ
กูแย่งเตียงแม่งเลยสัส อุ้ยเฮียเผลอไปกดตีมันชิบหายแล้ววิเฮียกูเลยเอากูแน่ เออ
villager ยื่น emerald มาให้นะฮะมันอยากจะแลกนะมาดูกันว่าเขาจะแลกหรือเปล่า อ๋อ เขาต้องการที่จะแลกนะแต่ต้องการที่22 emerald
โกเลมใกล้ตายแล้วทำไง
ที่ว่ากูจะไปแลกมาที่กูจะไปเอามาจากไหน
โกเลมแม่งใกล้ตาย
นั่นคือสถานที่บ้านมึงเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไรมึงทำอะไร
แอคกูก็พังซะด้วย
อุ้ยเหี้ย
งานงอกแล้วดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่อง
ไม่ใช่
ตายแล้ว เออ อุ้ยเหี้ยอะไรโอ้
อืมทำได้
โกเลมแม่งใกล้ตายแล้วทำไงวะเลือดเหลือ10อะ ฆ่ามันบ่
ก็ตีให้มันตายดิก็ตีให้มันตายดิ
เออ เฮ้ยแม่งเอาจริงรุ่นนี้ไม่พูดเล่นเฮ้ยเฮ้ยระวังเด้อ
รุ่นนี้ไม่พูดเล่นมันตายเพราะของกูเหล็กเป็นของกูไอ้น้อง
ไม่อะกูปิดฉากมันเหล็กเป็นของกูไอ้น้อง
อะไรมึง
เอ้ามันยังไม่ตายไง จะร้อน
ดูนะพวกขี้เหลี่ยมมันก็จะเป็นดารา
เอ้าขี้เหลี่ยมอะไร
จุกฉวยโอกาส
<laughs> มึงมาเอาเหล็กมา แบ่งกันคนละชิ้น กูขอกุหลาบแล้วกัน เอาไว้ทำไมไม่รู้เด้
กุหลาบกุหลาบรักแดงที่ปักอกควยกระโดดฟาดหน้าน้ำตาไหลไป
ฮัลโหลฮัลโหลทำอะไรกัน
ใครวะ โอ้
โอ้ดูนี่นี่ครับใครมา
ฟินดี้
อะไรวะ เอ้ยไม่แหลกได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
แม่งโคตรลื่นเลย
เมื่อกี้หาอะไรวะ อยู่ดีเลือดบอสก็ขึ้นเฮ้ยเฮ้ย What the fuck
อะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะตัวเหี้ยอะไรอ่ะวิกแลน อะไรคือวิกแลนวะเอ้าไอ้เหี้ยพีเอฟพัน เฮ้ยบอสชื่อบอสขึ้นมาจากไหนวะ
ไปกลับไปนอนอยู่ในหมู่บ้านดีกว่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเจมส์ มึงรู้ไหมกูเจออะไร
อืม เจอเลย
กูขุดเจอ dungeon อะ
เจอเลยเจอเพชร
เฮ้ย add-on กูมี dungeon ด้วยเหรอวะ
อ่ะฮะ
ไอ้เหี้ยกูขุดเจอ dungeon โคตรบ้า
ตอนนี้กูนอนแล้วเออกูนอนละ
รีบอะไรวะ
เร็วๆรีบๆขึ้นมานอน
โอ้ย เหี้ย กูไม่ลงไปแน่นอน
ตีประตูได้เลยอ่ะมาอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck What the fuck ไอ้เหี้ยเด็กเป็ด เฮ้ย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 
นี่
แม่ง <laughs> กูเกือบตาย
ถ้าจะถูกชะตากันไปไหนวะกับไอ้อันนี้แปลกเว้ย
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะตายกูจะตายไอ้ อุ้ยเหี้ยโทษ กูไปตีวิลเลเจอร์
อืม รอบที่สองรอบที่สอง
เหี้ยไปตีมันรอบสองว่ะ
เออ Bed is too far away
ตาย แย่งเตียงแม่ง
ว้าว กูนอนไม่ได้
แย่งเตียงแม่ง
เกมกาก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เกมดี
ทำอะไร
โอ้เจอละเตียงว่างโอเคจัดไปนอน
What the fuck เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร เจมส์ออกมาดูดิ
อืม
มาออกมาดูตัวเหี้ยอะไรอยู่ด้านนอกอะ
นี่
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
นี่
มึงเห็นไหมน่ะ ไอ้เหี้ย
อืม
ตัวหาอะไรน่ะ
โอ้
เฮ้ย ให้มึงวิ่งไปหาที่อะไร อย่าลากมาเลยเว้ยเฮ้ยตัวหาอะไรวะ เฮ้ย
อี
อี อิว
อีมากเลย ขาคุยมากเลย
ปะนอน
ขาคุย ขาคุย
กับคตะโก
เนาะมาแย่งที่นอนกูได้ไงไอ้นี่ นี่
ตีไงตีแม่ง
นอนเลย
กูตีแม่งเลย
อืม มันยังอยู่อยู่หรือเปล่า
เฮ้ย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 
อ่ายังอยู่
โอ้ย
โอเคบอส
ฮะ
มันคือบอส
มันคือบอสเหรอ
มันคือบอส อืม
What the อ่ะเอามึงตายเฉย
มันคือบอส
เอามึงคือตาย
มันคือบอสนะฮะ
What the fuck เฮ้ยเชี่ยวจะตายวะ
เป็นไปไม่ได้เลยที่กู ตายภายในวันที่สองเอ้ยวันที่สาม เออตีวิลเลเจอร์
มันคือบอสเหรอวะ
ใช่
ไม่เห็นมีเลือดขึ้นเลยวะ
หลอดเลือดมันขึ้น
โอ้ยเหี้ยจริงด้วยวะเฮ้ย
อ่ะหลอดเลือดมันขึ้น
จริงด้วยวะ
อืม
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยตามมาหาแม่มึงไงควาย
โอ้ โอ้หลอดเลือดขึ้นโอ้มันทำลายหมู่บ้านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไวดีมอนควยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ขอคัดเตะโว้ย เฮ้ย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  ไม่น่าเกลียดเลยวะ ขอคัดเตะโว้ยโอ้ยเหี้ยกูของ
โอ้ยเหี้ย
มาเก็บของเออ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 
มา ไอ้สัส
เฮ้ยไอ้หานี่ไอ้เหี้ย
มึงกลัวมันบอกอ๋อตายเลยหนีดีกว่าอ้าวตีทีเดียวกูตายเลย
อุ้ย มันคือส้นตีนแท้ไอตัวหาเนี่ย นี่แม่งโอ้เลือด1,000เลยเหรอ สีขาว เออเออโอ้ยเหี้ย โอ้มันตายมันตีกระเด็นออกนอกแมปเลย
โอ้ยตีลังกากลับหลังแล้วก็ตีมันเลยเว้ย ตีวิลเลเจอร์ตายไปแล้วหนึ่งตัวว่ะ มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่ง
เราหนี กันเถอะเราหนีตายเอาชีวิตรอดเถอะ กูขึ้นตรงนี้ละ ชิบหายแล้ว
อยากตีมันครั้งหนึ่งก่อนไปว่ะ
กูยังไม่ตีมันโดนสักครั้งเลยเฮีย กูว่าสู้ไม่ได้หรอกเว้ย
ว้าว อูด
เฮ้ยมีอูฐด้วยเหรอ คาเมา
มันมีนานแล้วนะ มันเพิ่งมีอ่ะ
มันมีในเกมนี้อยู่แล้วเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเพิ่งอัปเดตแล้วก็เจอพีระมิดด้วยเว้ย
เฮ้ยเราไป
ปะ let's go
เอาของ
เล่นดู
มึงอย่าลงไปตรงกลางนะเว้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงหาอะไรวะ โอเค
Thank you
teacher กูลงไปแบบ
ลงไปไหน
เดี๋ยวมึงออกก่อน ไอ้เหี้ย นี่ไง
อย่าขุดอย่าขุดห่วย อย่าขุดแม่
อะไร
จะลงไปเอาอยู่เนาะ อืม โอ้ โอ้ย
เอออะไร
มีอานม้าเพชรด้วย
เอาดิไปขี่อูฐกันเถอะ
เฮ้ยไม่ดี ไม่ดีเกาะ อ่านไม่ออก
โอ้ไม่มีอะไรเลยอานม้า
กระจอกเกิน โอ้มีอ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นกูเด้ กูจะขุดบล็อกข้างๆแบบนี้แหละแล้วก็ต่อมันขึ้นไปเรื่อย
<coughs> เชี่ยเอ้ยเรากลับไปเอาอูฐตัวนั้นก่อน Right โอเค มันเกาะม้ามันใส่ไม่ได้ว่ะ ปะ
ๆนี่ไง เดี๋ยวกูขี่ได้ด้วยนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยโคตรเจ๋งว่ะเฮ้ยเดี๋ยวดูมุมกล้องก่อน
เออไป
ไอ้เชี่ย อาร์สติก เอเน เอเนเอเนปีน เฮ้ยเฮ้ยอย่างเจ๋ง ไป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 เฮ้ยไอ้เหี้ย เจ๋งว่ะ โอ้ยโคตรเจ๋งอะ มองไปไหน EP 2 ปี โอ้ยแหลกว่ะ เฮ้ยกระตุกมากเลยเฮ้ยปู ปู เฮ้ยมันตีกูคืนว่ะไอ้เชี่ยปู โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงเอาบ่มึงเอาบ่ อยากกินเนื้อปูอ่ะ ตายซะ
กูยังหิวอยู่เลย
กินบน โอเคครับ หลังจากการเดินทางที่แสนยาวนาน เราก็ได้มาโผล่ไบโอมแบบ ที่ราบลุ่มนะฮะ ก็ แบตเหลือแค่นี้ก็